สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Daily Physics 1 วัน 1 โจทย์ปัญหา ที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิชาฟิสิกส์ไปด้วยกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ โอเคคราวนี้นะครับเขาถามว่าจากภาพเนี่ยรถเคลื่อนที่ยังไง จะเห็นว่าจากภาพเนี่ย ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้ในช่วงเวลาเท่ากันเนี่ยมันค่อยๆลดลงนะฮะก็คือ ระยะทาง ลดลง แสดงว่าความเร็วของรถนั้นลดลง ก็คือรถกำลังมีความหน่วงนั่นเองดังนั้น เมื่อรถมีความหน่วงก็คือค่า A เป็นลบเนี่ย ความเร็วของรถก็จะลดลง โอเค นั้นในข้อ A ความเร็วเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะผิดนะฮะ ข้อ B ความเร็วลดลงอันนี้ถูก ส่วนข้อ D คงที่อันนี้ก็ผิด อันนี้ไม่มีข้อถูกแล้วก็ผิดนะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ B โอเคในเรื่องของการเคลื่อนที่ก็ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วสำหรับในวันนี้สำหรับในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นติดตามได้ในตอนต่อไปครับ